สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้เสือสะดุ้งไฟ เสือฮ้องไห้ เสือสะดุ้งไฟ เบิ่งพี่น้อง บ่ได้สุกคักเด้ เอาสะดุ้งส่ำหนึ่ง โอ้ หลายเติบ กับนอกโคขุน เบิ่งพี่น้องพี้ มีมันแทรกเนื้อ นี่ละ นอกโคขุนกับแจ่วเพี้ย บ่เฮ็ดมาหลาย <laughs> มันบ่เบิด <laughs> นะครับ กับหมากมะระขี้นกกำลังพอดีพี่น้อง หมากมะระขี้นกหรือว่าหมากผักไส่นี่ล่ะ เอาพริกมาแกมนำ ผักอีเลิศจักหน่อย ยอดผักไส่ยอดมะระมานำ กับผักกาดกับผักบั่ว เอ้า มา โอ้ ลมคือมาเย็นดีแท้บัดนี้ เหงื่อออกว่าหั่น ลมมาเย็นดีเลย เอาใส่กับข้าวเหนียว โอ้ เหงื่อ <laughs> ใต้ฮ่มม่วงนี่ล่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เสือฮ้องไห้ แซ่บๆ นำบ่าวท้าว โอ้ ขมอำลำเลย เอาสะดุ้งไฟจักหน่อยพอดีพี่น้อง แบบว่า <laughs> แบบยำกรุบๆ เลย พอดีแซ่บพี่น้องส่ำนี้ เบิ่งหม่องนอกโคขุน มื้อนี้มีแต่แนวแบบพอดีเลย ฟ้าวกินก่อน มันเย็นก่อน ลมดีเลย หว่างหั้นก็ยังมิดจี่หลี เหงื่อแตกเหงื่อแตน เอิ้นพี่น้องล่ะบ่ <laughs> มา มาพี่น้องมา ผักกาดหินใส่เบิ่งล่ะ หินอยู่ตั๊ว <laughs> ตัวยาวๆ นี่สิเป็นหนอกโคขุน เนื้อแทรกมัน โอ้ แซ่บว่ามันอิหยังก็วากิวคือกันเด้พี่น้อง มันสินุ่ม แต่ถามว่านุ่มคักคือวากิวบ่ บ่ วากิวนุ่มกว่า มอดแล้วบ่เบิ่ง คือหลายแท้ แมงหมี่ กาบบักพร้าวพี่น้อง ใส่ไล่เข้าไปนำ <laughs> เจ้าของติบัดนี้มันสมัครควน เบิดลมแล้วก็มา เจ้าของก็สมัครแล้วบัดนี้ แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหนอกโคขุน ที่ซื้ออยู่นำห้างนะพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นเขียงเนื้อ แผงเนื้อนะ เอ้า มา เข้าท่า เบิ่ง คุ้ยแบบขุ่นๆ นี่ล่ะพี่น้อง มันจั่ง โอ้ คันอันบางตัวนี่ มันสิเหนียว มันสิหยาบเด้พี่น้อง เสือฮ้องไห้อะ บางตัวพอดี <laughs> คือตัวนี้ล่ะ <laughs> แปลกคือกัน คือสามสิบกีบคือกันเด้พี่น้อง บางตัวนี่ โอ้ เหนียว ยับอีกหน่อย <laughs> ไปย่างว่าหั่น โอ้ย ฮ้อนแบบ เครื่องมันฮ้อนเด้ว่าหั่น นี่ ก้อนเสือมันสิเป็นกระดันกระดัน นี่แหละหม่องมันแซ่บพี่น้อง เสือร้องไห้ เสือสะดุ้งไฟ เสือฮ้องไห้ กินอันนี้เข้าบ่ติดมือเนาะ <laughs> คันติดมือก็หลายเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ สมัครหัวผักบัว ม่วนๆ เลย เป็นหยุ่งเป็นแหย่ มันสิเป็นมันๆ หอมๆ พี่น้องที่บ่ทันเคยกินว่า พี่น้องที่เพิ่นเคยกินเพิ่นก็สิฮู้รสชาติอยู่เนาะ อาจสิเป็นอาหารโปรดของผู้ใดหลายๆ คนนะ <laughs> คือมาหลายแท้ ไหม้ฮอดเจ้าของพร้อมพี่น้องมื้อนี้ คือมื้อวานนี่คือกัน กินปิ้งปลา โอ้ย มันมีหลายคัก พี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าเสือมื้อนี้พอดีกิน แซ่บ บ่เหนียว ยำกรุบๆ เลยพี่น้อง มาอีกแล้ว หายลมมาเลย เบิ่ง แซ่บพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็มัน อันนี้ก็มัน ใส่กันเลยบัดทีนี้ <laughs> ห่อใส่กัน เอ้า กินมันๆ เนี่ย กินไปกินมา มันสิเลี่ยนเด้พี่น้อง <laughs> เทิงอิ่มเทิงเลี่ยนไปซั่นเนาะ หลายเติบเด้มื้อนี้ โจกตัวเก่า <laughs> โอ้ย อู้ เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บ เหลือหน่อยหนึ่งบ่เบิดเด้ <coughs> บ่าวท้าวว่ากินให้มันเบิดละ มันมัน เอิ้นว่าหยัง เนื้อแทรกมัน แล้วก็มีเสือฮ้องไห้ที่มันมีมันนำ บ่ไหวนะครับ กินหลายเติบเด้ว่าหั่นนี่ กินหลายๆ เพิ่นว่ามันสิเป็นอิหยังเขาน่ะ ไขมันสะสมบ่ มันก็สิมีบ้างเนาะพี่น้องเนาะ หลายท่านเพิ่นก็แนะนำหลายๆ อาหาร หลายๆ เมนู คือหมายความว่า มันก็ย้านเบิดล่ะพี่น้อง ว่ากินหยังมันก็สิเป็นนั่นเป็นนี่นะครับ มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นอาหารการกินนะครับ แล้วก็พี่น้องหลายท่านเพิ่นเห็น โอ้ กินดิบ กินไปได้ไง กินไปได้จั่งใด เพราะว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมของการกินของแต่ละหม่องของแต่ละพื้นที่นะครับ คือจั่งเฮือน เอาเว้าว่าเฮือนซะเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนผมเนี่ย อาหารประเภทไอ้ผัด ประเภททอดบ่ปานใดนะครับ ประเภทลาบ ก้อย ต้ม อิหยังนี่ นี่คือกินมาแต่ใดนะครับ แต่อ้อนแต่ออด <laughs> พ่อแม่เพิ่นพากินนะครับ ก็กินมาแต่ใดนะครับ คือให้ไปกินผัดกินทอดก็บ่ถนัดปานใดนะครับ คือข้าวจั่งซี้ก็เป็นข้าวเหนียว บ่แม่นข้าวเจ้านะครับ พี่น้องหลายท่านเพิ่นว่าเห็นบ่าวท้าวกินข้าวเจ้าอยู่ กินได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ปานใดนะครับ เพราะว่า โดยอันนั้นก็คือกินแต่ข้าวเหนียวนะครับ ไอ้ข้าวเจ้ามันก็ต้องกินกับอาหารประเภทผัดทอดจั่งซี้เนาะ หรือบางท่านมันก็กินกับลาบกับก้อยก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่าวท้าวมันบ่ถนัดอีหลีน่ะ <laughs> คือจั่งก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ โดนๆ บ่าวท้าวจั่งกิน แต่ว่าก็สิกินให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกก๋วยเตี๋ยวนะครับ จักมื้อก่อน เห็นอันเพิ่นขายอิหยังก็ มันเป็นน้ำซุป มันเป็นน้ำซุปที่เพิ่นขายเป็นถุง ไปอ่านเบิ่ง ซองหนึ่งมันได้ประมาณ 40-50 ถ้วย เดี๋ยวสิเอามาลองเบิ่งอยู่พี่น้อง ต้มน้ำซุปแล้วเอาก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวมาลวกกับเอาลูกชิ้นมาใส่ เดี๋ยวสิลองเบิ่งนะครับ มันสิเป็นจั่งใด เอ้า สำหรับคลิปนี้นะครับ กินเสือฮ้องไห้นะครับ เสือสะดุ้งไฟฮ้องไห้อยู่ใต้ฮ่มม่วงอยู่ข้างทุ่งนานะครับ กับย่างหน่อโคขุน โอ้ เข้ากันดีนะครับ กับแจ่วขมๆ แซ่บๆ ว่าเนื้อวากิวล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็น่องวากิวอยู่ เพราะว่าตัวนั้นมันแน่นอนอีหลีนะครับเนาะ เอ้า ก็ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ